ไว้ไว้ไว้นะอ้ายข้อยสิพาเจ้าไปสวนเนี่ยข้อยสิเอาไม้ไผ่ไปใส่ข้าง
Hmm. T'as un camion pour transporter tout ça?
นะ
D'accord.
เจ้านั่นละมาขับรถให้ข้อยนะ
Attention. Lancer du bambou.
Les courgettes.
Ouais.
C'est ça?
Hein?
Le courgette, c'est ça?
C'est énorme.
C'est énorme.
Pastèque, non? Tu mets pas le pastèque.
Si, si, j'ai mis.
Et ça a poussé?
Euh, il est tout petit, pas encore.
Ah, bah c'est bien. C'est bien.
Hmm. Il y a les citrouilles, les concombres aussi.
Ah, bah c'est bien. Bah, bah, on va venir bientôt, hein, je vais venir.
D'accord, ok.
Allez, bonne journée.
<laughs> Ah, ciao, ciao. <laughs> มื้อนี้ข่อยพาผัวมาเฮ็ดค้างบักอื้อพี่น้องเพราะว่าอั่นผัวข่อยเลาอั่นเลาเฮ็ดผิดพลาดตอนที่ข่อยปลูกไอ้ไอ้บวบฝรั่งอะน่ะเลาไปเอาต้นบักอื้อมาปลูกใส่เป็นตาสูนเป็นตาสูนพี่น้องบักอื้อมันหังลามบัดทีนี้
Ouais. Ouais. Ici, là.
ข่อยก็เลยจำเป็นจะต้องมาเฮ็ดค้างใส่บักอื้อหม้องแถวนี้
Fini?
อ่ะ
Non? Euh,
เจ้าฮู้บ่อ้ายน่ะ Tu sais le jour où tu plantais ça,
ouais. Ouais.
tu plantes ça le jour.
Hum.
Je te dis, fais attention les feuilles parce que c'est pas, c'est le différent. Ça, c'est le citrouille. Tu vois?
Hum.
Maintenant, le citrouille, il prend trop l'espace à côté les,
Tomate.
non, c'est pas les tomates, les, euh, les courgettes.
Ah non. Ah, ah oui.
Tu vois? เข้าใจคอยไปหน่อยแต่ไม่ต้องแต่ bien compris maintenant.
Ouais.
Bon. <laughs> บ่เป็นหยัง แก้ไขได้พี่น้อง
Euh.
<laughs> อันนี้ต้นหมากอื้อนี่มันเริ่มใหญ่แล้วอืมแล้วผัวข่อยเฮ็ดบ่เป็นแล้วจินี่ Qu'est-ce que tu penses pour faire la la, la maison pour lui? Pour que il ça gêne pas l'autre. Qu'est-ce que tu vas faire? On va faire boum comme ça, comme les bâtiments, non?
Mhm.
Comment tu fais les bâtiments avec les bambous?
Ouais. Bâtiment.
Ouais.
Bah, faut en mettre beaucoup.
Ouais, beaucoup. C'est pour ça que je ramène beaucoup.
Ouais. Tac, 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 tac.
Ah, allez-y.
Partout.
Oui, toc tac toc tac. Ah, non, pas pas comme ça.
Hum. Ouais.
Attends. เดี๋ยวให้ให้เวลาข่อยกับผัวคิดก่อนจักหน่อยเด้อว่าสิเฮ็ดจั่งใดให้อันใส่อันนี้ในการเฮ็ดค้างหมัก <laughs> หมักอื้อแถวนี้เด้อพี่น้อง <laughs> ถ้าแม่นมะเขือเทศน่ะพอได้อยู่อันนี้หมักอื้อมันหนักเด้ <laughs> เห็นบ่หมู่ข่อยอันนั้นเฮ็ดค้างหมักอื้อพี่น้อง
Ouais. Euh.
หมักอื้อหมักอื้อมันเลยมันหนักมันต้นใหญ่ข่อยก็เลยต้องเฮ็ดให้มันดูแข็งแรงข่อยก็ใช้ไม้นี่ล่ะพี่น้องใช้ไม้ไผ่ที่ซื้อมานี่ล่ะในการเฮ็ดค้างจักว่าสิได้บ่ได้เด้ออืมก็รอมึงแล้วกันเนาะพี่น้องออกไว้เลยล่ะ อืม ข้างหมักอือแล้วแล้ว เห็นป่ะพี่นางเขาเอาใส่อันปลูกใส่อย่างดีให้เขาตั้งขึ้นเพราะว่าเดี๋ยวเขาสิไปล่ามเจ้าเห็นบอกข่อยปลูกของไว้ข้างล่างอะนะบังหมดหมู่นี่ก็ขนาดอันนี้ก็บังคักแล้วนี่ อืมต้นหมักบวบ อันนี้ต้นหมักอื้อหมักอื้อนี่ ใบใหญ่เราได้มาเจอหมักบวบนี่สุดยอด โอ้ว่าแม่นนั่นซ้ำเฮียน มื้อนี้อากาศร้อนหมู่ข่อยบอกว่าอัน อันเอาองุ่นน่ะนะมาให้กินแน่อยากกินส้มข่อยก็เลยสิเอาไปให้กินพี่น้องข่อยซิมเบิ่งแล้วเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวคือหมักส้มใส่นี่ล่ะข่อยสิเอาไปจักสี่ห้าพวงไปพอได้กินพี่น้อง ข่อยสิตัดเอาพวงนี้ล่ะ พวงนี้มันไหนนี่มันอยู่ใน ได้บ่เนาะ อึ๊ด ได้มาแล้ว อืม กินจักพวงละเพื่อน พี่น้อง เอาไปกินส้มโอ้หมองนี้คือดกเท่าละเอาอีกกันนะ เอาพวงเนี่ยเนาะพี่น้อง เอาพวงนั่นน่ะ ไกลเด้อ โอ้เฮีย กลับมา บ่ฮอด นี่ตัดแล้วแล้ว โอ้ มันไปคล้องกันกับไปงาอื่น อืมอันนี้ไปกินส้ม อันนี้น้ำ มา อ้าย น้ำมันทางในนี่น้ำพี่น้อง มันหลาย นี่ โอ้อันนี้ใหญ่แท้ มาลูก ป้าไปกินส้มน้ำกันพี่น้อง โอ้ตกตกตก เอาซ้ำนี่ก่อน บาทนี้กลับบ้าน